มีเรือเฟรมเกลด้วย ทุกคนรู้ป่ะคือแบบ โคตระเขินอะ คือโคตระเขินมาก
<laughs> ตอนนั้น ตอนนั้นหนูนั่งดูหนูกรี๊ดแบบอ้าอย่างเงี้ยเลย
แต่แบบ คือตอนแรกที่เตรียมไว้คือนึกว่าพี่มีชากับพี่เฟรมต้องยืนอะไรอย่างงี้ตอนแรกคือแบบนึกว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่แบบ เขินจริง
ทุกคนไม่
เฮ้เฟรมเกลมาไงไหนเล่าซีก็คือตอนนั้นอะไป outing กันที่นครนายกใช่ไหมแล้วเหมือนแบบว่าเขาก็ให้เลือกแบ่งเป็นกลุ่มมาใช่ปะ
อืมแบบ
แล้วคือหนูว่าได้อยู่กลุ่มเดียวกับพี่ เฟรมแล้วแบบว่าเหมือนคือเหมือนตอนนั้นอะเขาพี่ในวงก็พี่ใน
เฟรม
member อะไรเงี้ยก็คิดกันว่าจะทำเรื่องอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเหมือนทำเป็นเรื่องแบบ เพลงมันเป็น feel แบบเซลล์ๆหน่อยก็เลยแบบว่าออกมาเป็นท่าแบบว่า
เพลงอะไรวะจำไม่ได้
10 minutes something
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
ระวังเออจริงหนูกลัวมากพี่แชมป์ห้ามโกรธหนูนะคือหนูไม่ได้ตั้งใจใครสอนหนูลูก ทุกคนเราเป็นนักเต้นเราต้องมี เราเป็นนัก ไม่ เราเป็นนะเราเป็นนักเต้นเราต้องมี
สเกล
skill ทุกแบบไม่ว่าจะน่ารักเท่เซ็กซี่หรือว่าแบบ T-pop K-pop ฮิปฮอปลูกทุ่ง เราต้องทำได้หมดและจริตมาเต็มก็พี่เขาบอกว่าทำให้ดีๆนะ
อะไรใครอ๋อ
พี่บาหนูอะ อืม
อ๋อเอออยู่กับบ้านหนู
ใช่เฟรมเท่ากับไฟ ไม่รู้ไงเออกู ก็เลยพูดเบาๆเออ
โอ้ยขอโทษค่ะ
พี่เฟรมเท่ากับไฟโทเฮ้ยแต่พี่เฟรมหรอ
อย่ามาเล่นกับไฟ
พี่รู้พูดว่าคือตอนแรกหนูก็มองว่าพี่เฟรมอ่ะเป็นคนน่ารักสวยใช่ปะแต่ว่า
ไม่ ฉันเอ้ยเขาสวยน่ารักแต่ฉันมองเขาหล่อมาตลอด
แต่หลังจากวันนั้นอะหนูมองเขาหล่อแบบ อืมเอ๊ะหล่อหล่อแบบ
โอ
หล่อ้หล่อแบบ หล่อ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 เลยแบบ
หล่อ เวลาคือได้แต่ทีแล้วฉันมองเขาหล่อตลอดเลย
จริงเหรอ
ใช่
ที่ฉันอะว่าเขาแบบหล่อวันนั้นแหละคือตอนแรกฉันน่ะชอบเขาเพราะเขาสวยน่ารักแบบเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อะ
อืมใช่
แต่ว่าหลังจากวันนั้นนะคือหล่อสำหรับเนี่ยคือหล่อ แซ่บเกินเธอยังเล็กอยู่มากเลยซ้ำตกใจไข่มุกด้วยอันนี้จริงพี่ไข่มุกคือแบบ
จริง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 
เซลกว่าหนูเองใดๆ
ตกใจพี่ไข่มุก
หลงเสน่ห์หนุ่มตีโอ้ตลอดจริงพี่เฟรมชวนเต้น Overdrive ไหมชวน
ชวน น่ารักมา
น่ารักพี่เฟรมเป็นคนน่ารักจริงๆนะคือพูด
ก จริง
คือน่ารักน่ารักมากแบบ
จริงสุดๆแบบ
แกคือฉันชอบเขาอะ คือเขาสีเหมือนฉันด้วยอะ
เหมือนฉันด้วยเราสีเดียวกันค่ะ
จริงเหรอ สีไอเนี่ยมันจะมีให้ทำกรอกแบบฟอร์มที่ถ้าทุกคนไม่รู้มันเป็น feel แบบมันจะมีหลายสีอะไรเงี้ยแล้วหนูกับพี่เมจิคือเหมือนกันทุกอย่างคือสีเป็นสีเหลืองเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็มันจะแล้ว
แล้วมันจะมี แบ่งสีย่อย
มันจะมีแบ่งสีย่อยสีรองลงมาก็เป็นสีแดงหนูกับพี่เมจิก็เป็นสีแดงแล้วคือมันจะย่อมาอีกคือจะเป็น
Intellectual
กับอะไร
กับ social
ใช่
แล้วเราก็เป็น
แล้วก็เราเป็นโซเชียลเหมือนกัน
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าขอโทษ ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนกันหมดเลยก็คือแบบเอางี้นะก็คือฟินเกิน เราหยุดเหมือนกันกี่โมง